สวัสดีครับณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน้องๆส่วนใหญ่น่าจะกำลังรอคลิป Full Episode ของ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด อยู่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณบูมก็ได้มีการปล่อยภาพสปอยออกมา สี่ ภาพด้วยกันนะครับซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยนะแต่ว่าล่าสุดเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางช่องสเต็กหรือว่านายไข่นะก็ได้ภาพสปอยจากคุณบูมโดยตรงมาเพิ่มอีก แปด ภาพสปอยด้วยกันนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้คลิปรวม episode ของ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นี้เนี่ยกลายเป็น อี พี ที่มีการปล่อยภาพสปอยเยอะที่สุดในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งพอภาพสปอยมันเยอะแบบนี้เนี่ยผม guywalker จะไม่ทำคลิปวิเคราะห์ก็ไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นในคลิปนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมไปเก็บตกข้อมูลจากภาพสปอยเหล่านี้นะครับโดยจะเริ่มที่ภาพสปอยชุดแรกก่อนเลยนะจากนั้นค่อยไปวิเคราะห์ภาพสปอยของในไข่ทีหลังนะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กับผมหน่อยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เอาเลยครับเรามาเริ่มกันที่ภาพสปอยสี่ภาพแรกที่คุณบูมปล่อยออกมากันก่อนดีกว่านะครับซึ่งหากคุณผู้ชมได้ไปดูคลิปวิเคราะห์ภาพสปอยเหล่านี้จากช่องอื่นมาแล้วเนี่ยก็กอไปดูกลางคลิปได้เลยนะครับไปดูภาพสปอยล่าสุดจากในข่ายเลยนะแต่ว่าหากใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราไปลุยกันต่อเลยนะครับโดยที่ในภาพสปอยทั้งสี่ภาพนี้เนี่ยทางคุณบูมได้มีการใส่ตัวหนังสือแอบเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งตัวหนังสือเหล่านั้นในแต่ละภาพสปอยเนี่ยเราสามารถนำมาประกอบเป็นประโยคข้อความได้นะครับผมถ้ายังไงเนี่ยเรามาเริ่มจากภาพสปอยที่เป็นจุดสนใจมากที่สุดกันก่อนเลยนะครับซึ่งก็คือภาพนี้เลยนะครับโดยที่เราจะเห็นเป็นมือของคนใช่ไหมกำลังถืออาวุธอะไรบางอย่างอยู่นะครับแต่ว่าหากเราลองสังเกตเข้าไปข้างหลังดูนะครับเราก็จะได้เห็นกับอาวุธปืนของเหล่าแอสโตรนะแล้วนอกจากนั้นเราจะได้เห็นกับสิ่งที่คล้ายๆกับแกนกลางของเหล่าไททันอีกด้วยนะครับซึ่งพอเห็นภาพทีแรกเนี่ยผมก็คิดเหมือนกับน้องๆเลยนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นไททันคาเมราแมนก็เป็นได้นะครับพอหลังจากที่พี่แกได้พุ่งเข้าใส่กลุ่มของแอสโตรไปใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมเราก็ไม่ได้เจอตัวของไททันคาเมราแมนกันอีกเลยนะครับแต่ว่าใน อี พี ที่ เจ็ดสิบหก เนี่ยจากคำพูดของเจ้าแอสโตแลนแอสโตรทอยเลตนะครับปรากฏว่าหน่วยลาดตระเวนของแอสโตรที่ไล่ล่าไททันอยู่นั้นขาดการติดต่อไปเว้ยซึ่งไททันที่ว่านั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นไททันคาเมราแมนอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าคนที่ช่วยไททันคาเมราแมนในการหลบหนีเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบกันนะว่าเป็นตัวละครในกลุ่มใดนะครับทีแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มของ G-Man หรือเปล่าแต่ว่าใน part ล่าสุดนี้เนี่ยพี่ G-Man ก็โผล่ออกมาแล้วนะครับไม่มีวี่แววของไททันคาเมราแมนแต่อย่างใดนะ ซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่าตัวละครตัวนี้คือไททันคาเมราแมนนะครับแต่ว่าพอเราลองปรับความสว่างของภาพนี้ดูเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับนิ้วกลางของตัวละครตัวนี้นะครับที่เขาได้สวมแหวนเอาไว้ใช่ไหมซึ่งบนแหวนวงนั้นเนี่ยก็ถูกสลักชื่อเอาไว้นะครับว่าดัตเชสนั่นเองนะซึ่งผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์ของคุณนางในแถบยุโรปนะครับคำว่าดัตเชสเนี่ยมันมีไว้เรียกสตรีที่ได้แต่งงานกับขุนนางระดับดยุกนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้มีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่าเขาคือดยุกนะครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับคำพูดของเจ้าจังเกิลนัทแอสโตรทอยเลตนะครับที่มันได้ขู่พี่จีแมนไปนะว่าท่านดยุกเนี่ยจะไม่ให้อภัยจีแมนกับการทรยศในครั้งนี้อย่างแน่นอนแล้วหากตัวละครในภาพเนี่ยมันคือดยุกแอสโตรทอยเลตจริงๆนะครับมันก็มีสิ่งที่ผมแปลกใจอยู่เล็กน้อยนะว่าทำไมแหวนแต่งงานของดยุกกับดัชเชสเนี่ยถึงถูกสวมใส่เอาไว้ตรงนิ้วกลางข้างขวาแทนที่จะเป็นนิ้วนางข้างซ้ายนะครับเพราะว่าตามธรรมเนียมคนที่แต่งงานกันเนี่ยเขาจะมีการสวมแหวนให้กันตรงนิ้วนางข้างซ้ายใช่ไหมแต่ในภาพสปอยภาพนี้เนี่ยแหวนถูกสวมเอาไว้ตรงนิ้วกลางข้างขวานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนั้นตรงมุมซ้ายล่างของภาพภาพนี้เนี่ยมันมีตัวอักษรถูกพลิกหน้าพลิกหลังอยู่นะครับซึ่งเป็นคำว่า is นั่นเองนะแล้วภาพสปอยต่อไปครับแน่นอนเลยว่าหากมีดยุคโผล่ออกมาจริงเนี่ยอาเจดัชเชสย่อมตามมาแน่นอนนะครับซึ่งภาพภาพนี้เนี่ยก็คือดัชเชสแอสโตรทอยเลตนั่นเองนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือพิเศษแต่อย่างใดนะครับแต่หากจะมีอะไรแปลกๆเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ดวงตาของอาเจแกนะที่มันดูเหมือนจะมีเส้นพลังงานสีแดงๆอยู่เต็มลูกตาไปหมดเลยนะครับผมและอ้อมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผมเพิ่งเห็นนะว่าอาเจดัชเชสในรูปนี้เนี่ยมีการไปเจาะคิ้วมาเว้ยมีห่วงดำๆอยู่ที่หางคิ้วนะครับถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบภาพของอาเจดัชเชสในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันที่แล้วให้ดูกันละกันนะครับแล้วนอกจากนั้นตรงมุมขวาล่างของภาพสปอยภาพนี้ก็มีตัวหนังสือถูกใส่เอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นคำว่า there นั่นเองนะครับแล้วถัดไปภาพสปอยภาพที่สามเนี่ยก็คือภาพนี้เลยนะแน่นอนว่ามันดูเหมือนพวกแอสโตรตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกไปเนี่ยคือตรงหัวของมันมีแกนกลางอยู่เว้ยแต่ว่าดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยผมค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าหมอนี่เป็นอย่างดีนะครับทีแรกเนี่ยผมตั้งไว้สองตัวละครนะถ้าไม่ใช่เจ้าแอสโตรแลนแอสโตรทอยเลตก็น่าจะเป็นเจ้าดีเทนเนอร์แอสโตรทอยเลตนะครับแต่หลังจากที่ผมได้ดูภาพสปอยล่าสุดจากในไข่ไปเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับมีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่ามันก็คือเจ้าแอสโตรแลนแอสโตรทอยเลตอย่างแน่นอนนะครับแต่ไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์ภาพภาพนั้นกันนะครับแล้วส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าแอสโตรแลนแอสโตรทอยเลตนะครับนั่นก็เพราะว่าจากคำพูดของมันก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันได้บอกว่าหน่วยลาดตระเวนที่ติดตามไททันไป ขาดการติดต่อใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมันก็ได้ชวนอาเจดัชเชสนะครับว่าจะไปดูการทำภารกิจในครั้งนี้หรือเปล่านะซึ่งทางอาเจดัชเชสเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เดินทางมาด้วยกันนะดังนั้นหาก อี พี ถัดไปเนี่ยมีอาเจดัชเชสโผล่มาจริงนะครับแน่นอนเลยว่าย่อมมีเจ้าแอสโซแลนแอสโตทอยเลตล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วนอกจากนั้นบนภาพ spoil ภาพนี้ก็มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้อยู่เช่นกันนะครับซึ่งเป็นคำว่า what นั่นเองต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่สี่ก็คือภาพนี้เลยนะดูดูไปเนี่ยมันก็คล้ายๆกับแกนกลางของไททันสักตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแกนกลางของตัวละครทางฝั่งแอสโตรซะมากกว่านะเพราะว่ารูปแบบมันเนี่ยคล้ายๆกับแกนกลางที่อยู่บนหัวของตัวละครจากภาพ spoil ก่อนหน้านี้เลยนะครับหากเราลองเทียบกันดูเนี่ยตำแหน่งไฟตำแหน่งแสงต่างๆมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกันซะจนหมดนะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้แกนกลางอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นแกนกลางของตัวละครดยุกจากภาพ spoil ภาพแรกหรือเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณบูมเคยสับขาหลอกเรากันมาแล้วนะกับภาพ spoil ของ อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะครับที่ในภาพเนี่ยมันดูเหมือนเป็นแกนกลางสีแดงๆใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแกนกลางของตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่แกนกลางเว้ยมันคือกระบอกปืนเลเซอร์ของอาเจดัชเชสเพียงเท่านั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยไอ้แกนกลางที่อยู่บนหัวของเจ้าแอสโซแลนจากภาพ spoil ภาพนี้เราก็ยังยืนยันไม่ได้นะว่ามันเป็นแกนกลางจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นปืนยิงแสงเลเซอร์กันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยวัตถุที่ดูเหมือนแกนกลางจากสองรูปนี้มันน่าจะเป็นเทคโนโลยีอันเดียวกันใช้งานแบบเดียวกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตรงกลางภาพนี้นะก็มีตัวหนังสือถูกใส่เอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นคำว่าแผนหรือแผนการนั่นเองซึ่งหากเราเอา keyword ทั้งหมดมาต่อรวมกันเนี่ยเราก็จะได้ประโยคนี้ออกมานะครับ What is their plan หรือแปลเป็นไทยได้ว่าพวกเขามีแผนการอะไรนะครับซึ่งประโยคประโยคนี้เนี่ยผมมั่นใจมากๆเลยว่ามันน่าจะเป็นประโยคคำถามที่ถูกถามไปยังกลุ่มของพันธมิตรนะครับเพราะว่าตอนนี้กลุ่มของพันธมิตรเนี่ยมันดูเสียเปรียบซะเหลือเกินนะครับต่อสู้ไม่ค่อยจะได้ใช่ไหมขนาดไททันทีวีแมนที่ออกมาสู้เนี่ยก็เกือบจะไม่รอดนะครับกลายเป็นกองเศษเหล็กไปซะแล้วนะดังนั้นเนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับต้องมีแผนที่ดีกว่านี้เพื่อรับมือกับกลุ่มของแอสโตรนะเพราะว่ากลุ่มของแอสโตรเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วใช่ไหมสามารถต่อสู้ได้ตรงๆนะครับไม่ต้องใช้แผนอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้ใช่ไหมซึ่งแผนการที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มของสปีกเกอร์แมนก็เป็นได้นะครับเพราะว่าจากคำพูด scientist ทีวีแมนใน part ก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่ากลุ่มของสปีกเกอร์แมนเขาจะซ่องสุมกำลังพลเอาไว้พอสมควรแล้วนะครับหรือไม่มันก็อาจจะเป็นตัวละครใหม่หรือเผ่าพันธุ์ใหม่นะที่คุณบูมเนี่ยเคยบอกเอาไว้นะว่ากำลังจะมีเผ่าพันธุ์ใหม่เปิดตัวออกมาอย่างแน่นอนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใน อี พี ที่ เจ็ด สิบสี่ นะครับเราก็ได้เจอกันไปแล้วใช่ไหมกับตัวละครปริศนานะครับที่โผล่มาแวบๆซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคือเผ่าพันธุ์อะไรกันแน่นะครับซึ่งนี่ก็คือภาพ spoil ทั้งสี่ภาพที่คุณบูมได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะแล้วต่อไปครับเรามาดูภาพ spoil จากนายสเต็กกันหน่อยดีกว่านะซึ่งก็มีทั้งหมด แปด ภาพ spoil ด้วยกัน <laughs> บอกได้เลยว่าโคตรของโคตรภาพ spoil นะครับไม่รู้จะเยอะไปไหนนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่คุณบูมจะได้ส่งภาพ spoil ให้กับนายสเต็กนะคุณบูมได้เตือนนายสเต็กไปนะครับว่าภาพต่อไปนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคลิป Full Episode นะครับและนอกจากนั้นคุณบูมยังได้เตือนอีกนะว่าห้ามโชว์ภาพเหล่านี้ให้กับใครได้ดูและภาพจะถูกลบทันทีหลังจากนายได้เห็นมันแล้วนะครับซึ่งถามว่านายไข่ทำตามหรือเปล่าเปล่าเลยครับเพราะว่านายไข่เนี่ยได้นั่งไลฟ์สดอยู่นะครับมีคนดูไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนนะเรียกได้ว่านายไข่เนี่ยบิดคุณบูมตึงๆนะครับผมและหลังจากนั้นคุณบูมก็เริ่มปล่อยภาพ spoil มาทีละภาพทีละภาพนะซึ่งบางภาพก็อยู่นานหน่อยบางภาพก็ถูกลบอย่างไวนะโดยที่ภาพแรกเนี่ยก็คือภาพนี้เลยนะไม่รู้คุณผู้ชมจะมองเห็นอะไรกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าภาพมันเล็กมากๆเลยนะพอผมนำมาขยายใหญ่เนี่ยภาพมันก็จะแตกนะครับแต่ว่าจากที่ผมสังเกตดูภาพภาพนี้นะเราจะได้เห็นกับต้นไม้หลายต้นเลยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าสภาพอากาศในรูปนี้เนี่ยมันเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหรือเปล่านะเพราะว่าตามใบไม้หรือว่าตามพื้นเนี่ยมันมีโทนเป็นสีขาวนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับหิมะนะนอกจากนั้นข้างหลังของภาพเนี่ยดูเหมือนจะมีการระเบิดครั้งใหญ่กลางหุบเขานะครับบอกตามตรงเลยว่าผมเดาอะไรแทบไม่ค่อยได้เลยนะแต่หากอ้างอิงจากภาพ spoil ภาพแรกเนี่ยการระเบิดครั้งนี้นะครับมันอาจจะเป็นการ landing ของดยุกก็เป็นได้นะอารมณ์ประมาณว่าดยุกเนี่ยพุ่งมาจากนอกโลกใช่ไหมจากนั้นก็โหม่งลงพื้นอย่างหล่อเท่นะครับระเบิดตุ้มตามเปิดตัวแบบอลังการอะไรเงี้ยซึ่งนี่ก็เดาไปเรื่อยนะครับโดยที่ภาพแรกนี้เราแทบไม่ได้อะไรกันมาเลยนะแล้วต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่สองก็คือภาพนี้เลยนะดูๆไปแล้วเนี่ยมันก็แอบคล้ายๆกับยานแม่ของเหล่าแอสโตจาก อี พี ที่เจ็ดสิบสี่อยู่พอสมควรเลยนะครับหรือว่าแท้จริงแล้วไอ้ยานแม่ที่เราเคยเห็นกันไปเนี่ยมันคือตัวละครเดยุคหรือเปล่านะซึ่งในภาพเนี่ยตัวละครตัวนี้มันอาจจะกำลังแปลงร่างกลายเป็นไททันแอสโตรก็เป็นได้นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็แอบน่าคิดอยู่นะครับเพราะว่าในบรรดาแอสโตรทั้งหมดที่บุกมายังโลกในรอบนี้เนี่ยคนที่มียศใหญ่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้ายานแม่ตัวนี้นะครับที่นำกองทัพลงมายังผืนโลกใช่ไหมแล้วจากคำพูดของเจ้าจักรนัทเนี่ยมันก็อ้างถึงดยุกนะครับทั้งๆที่กลุ่มของแอสโตเนี่ยมันน่าจะมีคนที่ยศสูงกว่าดยุกอย่างแน่นอนนะแต่ว่าการที่มันอ้างถึงดยุกแบบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคนที่นำกองทัพลงมาก็คือดยุกนั่นเองนะครับต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่สามจากในไข่นะก็คือภาพนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าผมดูไม่ออกเลยนะครับว่าภาพภาพนี้เนี่ยมันจะสื่อถึงอะไร นะครับแต่ดูจากสภาพท้องฟ้าที่เป็นสีแดงๆแล้วเนี่ยภาพเหตุการณ์มันน่าจะเป็น location เดียวกันจาก part ที่แล้วนะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จับใจความสำคัญอะไรจากภาพนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่สี่ก็คือภาพนี้เลยนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยน่าจะจำกันได้ดีนะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือฐานทัพของเหล่า cameraman อ้างอิงจาก อี พี ที่ ห้าสิบ เลยนะครับซึ่งเป็น อี พี เดียวที่เราได้เห็นข้างหน้าฐานทัพของเหล่า cameraman กันไปนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในภาพเราก็จะได้เห็นกับพี่ลาร์ด cameraman เวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ นะครับกับพี่ cameraman เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ใช่ไหมส่วนคนตรงกลางนั้นอาจจะเป็น Speakerman ก็เป็นได้นะเพราะว่าชุดสูทเนี่ยสั้นกว่าใครเพื่อนนะครับแถมยังมีโทนเป็นโทนสีเทาๆใช่ไหมมีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่าอาจจะเป็นพี่ Speakerman ตัวแรกจาก อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งดูจากท่าทางตัวละครในรูปนี้แล้วเนี่ยดูไม่เหมือนว่าพวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่เลยนะเขายืนนิ่งใช่ไหมไม่มีท่าทีแบบกระวนกระวายหรือว่าวิ่งไปวิ่งมานะครับซึ่งจากฉากนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเปิดตัวอะไรสักอย่างก็เป็นได้นะแต่หากฐานทัพนี้ถูกบุกจริงๆเนี่ยสภาพมันก็น่าจะเหมือนกับ อี พี ที่ หกสิบ ใช่ไหมที่มันจะมีตัวละคร cameraman Speakerman ต่างๆวิ่งกันไปมาไม่หยุดนะครับมีการระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอะไรประมาณนั้นนะแล้วต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่ห้าจากนายไข่ก็คือภาพนี้เลยนะซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าจะมีกองกำลังของเหล่า Skibidi Toilet เดินทางมาพร้อมๆกับรถถังของเหล่า cameraman นะครับซึ่งดูจากอากัปกิริยาแล้วเนี่ยก็ดูไม่เหมือนการต่อสู้อยู่เลยนะซึ่งหากให้ผมลองเดาดูนะผมคิดว่ากองกำลังกองนี้เนี่ยเขาน่าจะเดินทางมายังฐานทัพของเหล่า cameraman จากภาพ spoil ที่แล้วนะครับแล้วจากนั้นกลุ่มของพันธมิตรต้องออกมายืนดูข้างหน้าฐานทัพนะว่าใครกำลังมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะแต่ว่าดูจากสภาพท้องฟ้าสภาพอากาศแล้วเนี่ยภาพ spoil ทั้งสองภาพนี้นะครับมันมีบรรยากาศที่กลมกลืนกันอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่หกก็คือภาพนี้เลยนะ Skibidi Toilet ขาแมงมุมตัวนี้น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับมันเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยก็ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมพร้อมๆกับพี่ cameraman ที่ชอบสูบซิก้านะครับผมซึ่งจากภาพ spoil เนี่ยเจ้าหมอนี่มันอาจจะดูตัวใหญ่เป็นพิเศษนะแต่ว่าแท้จริงแล้วนะครับมันไม่ได้ตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นนะเปรียบเทียบกับความสูงของพี่ cameraman ในรูปได้เลยนะครับซึ่งจากภาพ spoil ภาพนี้เนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกันจากภาพ spoil ทั้งสองภาพก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนเลยนะครับอ้างอิงจากบรรยากาศท้องฟ้าที่อยู่ข้างหลังนะครับที่จะเป็นโทนสีน้ำเงินครามๆใช่ไหมซึ่งก็น่าจะเป็นฉากการรวมพลกันระหว่างกลุ่มของพันธมิตรกับกลุ่มของ Skibidi Toilet เป็นครั้งแรกอย่างแน่นอนนะครับอารมณ์มันก็น่าจะคล้ายๆกับ อี พี ที่ ห้า สิบเก้า นะครับในฉากที่กลุ่มของ Speakerman เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมีการรวมตัวกันดูแล้วโคตรขนลุกเลยนะครับแล้วต่อไปครับภาพ spoil ภาพที่ เจ็ด ก็คือภาพของเจ้า Astroland Astro Toilet เลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรแปลกๆได้หรือเปล่าครับใช่แล้วครับตรงหัวของมันเนี่ยดูเหมือนจะมีอะไรกลมๆเรืองแสงสีแดงอยู่นะครับหากเราอ้างอิงภาพ spoil ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้บอกไปนะว่าตัวละครตัวนี้คือเจ้า Astroland Astro Toilet นะครับแล้วพอมีการปล่อยภาพ spoil ภาพนี้ตามมาทีหลังเนี่ยนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วนะว่าเจ้า Astroland มันก็มีการอัปเกรดมาเหมือนกันนะครับโดยการเพิ่มแกนกลางเข้าไปตรงกลางของหมวกกันน็อกของมันเองนะแล้วต่อไปครับภาพ spoil ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายเนี่ยก็คือภาพนี้เลยนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยก็คงจะเดากันได้นะว่ามันน่าจะเป็นไข่ใส่แว่น Skibidi Toilet อย่างแน่นอนนะครับแต่ที่ผมฟันธงไม่ได้เลยก็คือไม่รู้ว่าคุณบูมเนี่ยจะใส่ตัวละครตัวนี้เข้ามาในฉากจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าทำมาปั่นในไข่เฉยๆนะซึ่งหากมาจริงเนี่ยผมก็อยากรู้นะว่าเจ้าไข่ Skibidi Toilet เนี่ยมันจะร้องเพลง Skibidi Dop Dop Yes Yes ได้ยังไงนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะหรือไม่มันอาจจะเป็นเพียงแค่โทลีกเพียงเท่านั้นนะครับซึ่งนี่ก็คือภาพ spoil ทั้งหมดทั้ง สิบสอง ภาพที่คุณบูมปล่อยออกมานะครับสำหรับคลิปรวม episode ของ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งเป็น อี พี ที่คุณบูมเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดแถมยังบอกว่า อี พี นี้มันสำคัญมากๆอีกด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะเราจะได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับภาพ spoil เหล่านี้สามารถวิเคราะห์และพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนในวันนี้ผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ